สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำ วิธีการขยายพันธุ์บัวนะครับ ดอกบัว ต้นดอกบัวที่เราปลูกกันนี่แหละนะ เดี๋ยวเราจะมาบอกวิธีการขยายพันธุ์นะครับ สิ่งที่ต้องมีนะครับคือ 1 ภาชนะนะครับ 2 ปุ๋ยเคมีนะครับ สูตร 15 เสมอนะครับ หรือ 16 เสมอก็ได้ หรือตัวอื่นก็ได้นะครับ 3 ก็คือดินสำหรับปลูกบัวนะครับ อันนี้เราซื้อมา ขั้นแรกนะครับ เราก็จะเอาดิน เอาปุ๋ยนะครับ ใส่เข้าไป รองก้นหลุมไว้นะครับ นิดนึงนะครับ เพื่อให้เป็นอาหารในระยะยาวนะครับ 2 ก็คือเอาดิน ใส่เข้าไปครับ เป็นไรนะครับ นิดหน่อย ถุงหนึ่ง โปะไว้ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็จะคลึงครับ คลึงให้เขาเรียบนะครับ ปาดให้เสมอนะครับ นี่เราปาดเรียบร้อยนะครับ มาเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการ เตรียมดอกบัวมาขยายนะครับ เตรียมต้นบัวมาขยาย มา นี่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาเลือกต้นบัวที่เราจะไปขยายนะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูว่าเขา ติด เนี่ยเขาจะมีตาอย่างนี้นะครับ เห็นไหม อยู่ตรงกลางนะครับ นี่อันนี้ดูไหมมาให้ถ้ามันแห้งไปเราก็ไม่เอานะครับ แล้วก็จะตัดอย่างนี้นะครับ เห็นไหมอันนี้ยังไม่แห้งนะครับ แล้วเราก็เลาะครับ นี่ เลาะใบไปเลยนะครับ เราจะตัดโคนออกมาประมาณนี้นะ แล้วเราก็ตัดใบนะครับ เลาะใบไปรอบๆนะครับ นี่ เลาะไปเรื่อยๆนะครับ เห็นไหม โอเค ชึบ นี่นะครับ ก็จะเลาะไป โอเค เราจะใช้ประมาณนี้นะครับ นี่ เรียบร้อย นี่เราก็จะตัดอย่างนี้นะครับ มันจะมีสองสี อันนี้จะเป็นสีขาว แล้วอันนี้จะเป็นสีม่วง เดี๋ยวเราจะเอา แบบสองสีผสมไปด้วยกันนะครับ ผมเห็นใบนี้สวยมาก นี่นะครับ ตัดมาให้มันเหลือให้มันยาวประมาณ เนี่ยประมาณนี้นะครับ แล้วก็เลาะ ใบออกนะครับ เนี่ยจะสังเกตได้ว่ามันจะมียอดแตกออกมาแล้วนะครับ พร้อมคือเขาพร้อมที่จะขยายแล้ว แล้วก็เลาะอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ก็ อยากได้กี่ต้นก็ตัดเอานะครับ นี่เราจะเริ่มขยายจากอย่างนี้ไป ปุ๊บ โอเค เรียบร้อยนะครับ จริงๆต้องใช้กรรไกรนะมันจะง่ายกว่า นี่ มียอดแล้วนะครับ นี่ใช้ประมาณนี้นะครับ ไปเดี๋ยวขอตัดกิ่งก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีลงปลูกกันครับ ตอนนี้เราได้ต้นมาแล้วนะครับ นี่ ได้มา5ต้นอุ๊ยหล่น ได้มาแล้วนะครับ ก็เราก็จะตัดประมาณนี้นะครับ เราดูที่ยอดนะครับ ถ้ายอดเขาเนี่ยยังมีต้นเล็กๆที่เขาพร้อมเดินนะครับ เราก็จะเอามานะครับ วิธีปลูกง่ายมากครับ เราก็แค่จิ้มลงไปครับ นี่ให้เขานอนขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ทิ้งระยะหน่อยก็ได้นะครับ เรียบร้อยนะครับ เราก็จะปลูกประมาณนี้นะครับ อันนี้สาธิตให้ดูเฉยๆนะครับ ก็หลังจากนั้นก็เติมน้ำแค่ท่วมเกือบๆพอๆกับขอบอ่างนะครับ ใกล้ๆขอบอ่างนะครับ แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็รอเขา เจริญเติบโต เห็นไหมครับ ง่ายมากเลยนะครับ การปลูกบัว ตอนนี้เราเติมน้ำไว้ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะให้เขาเจริญเติบโตขึ้นมา ตอนนี้น้ำยังขุ่นอยู่นะครับ อีกสักพักน้ำตะกอนมันก็จะเริ่มตกลงไป น้ำก็จะเริ่มใสขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เอาไปตั้งไว้ที่แดด แดดเยอะๆนะครับ เพราะว่าบัวเขาจะชอบแดดจัดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวอีกสักพักนึงเนี่ยเขาก็จะเริ่มแทงยอดอ่อนขึ้นมานะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ Channel กระตั้วนะครับ ถ้าใครมีคำถามตรงไหนก็ถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ แต่วันนี้ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ